สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสบายบ้า channel วันนี้เราเป็นวันหยุดแล้วนะคะ เราจะไปอยุธยา 1 วันก็คือไปเช้าเย็นกลับนะคะ ตอนนี้กำลังเดินเพื่อ ที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้า แล้วก็ไปลงที่สถานีบางซื่อนะคะ เพื่อที่จะต่อจากสถานีบางซื่อไปอยุธยา ตอนนี้เป็นเวลา 6:30แล้วค่ะ ไปกันเลย Let's go. ตอนนี้ก็ได้ตั๋วรถไฟมาแล้วนะคะ รอบ 7:30ตอนนี้ต้องไปทางประตู 12 ใช่ไหม ประตู 10ถึงสถานีอยุธยาแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีอยุธยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะขึ้นเรือข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่ง อยู่ข้างใน ไปกันค่ะ เรือมาพอดีเลย ไปกันค่ะ ล่องเรือกัน ตอนนี้ก็มาถึงวัด วัดมหาธาตุแล้วนะคะ ดูสิ ฉันมาคนเที่ยวคนเดียวได้แล้ว โอ้ย ตอนนี้คือหามุมถ่ายรูปก่อนไม่รู้ถ่ายมุมไหนดี อุ้ย การเดินทางคนเดียวมันก็ไม่ได้แย่นะ มันก็สนุกเหมือนกัน สู้ต่อไป สู้ต่อไป เดี๋ยวหามุมถ่ายรูปก่อน ไม่รู้จะถ่ายรูปยังไงให้สวยอะ นี่คือจุดที่เราอยากมาที่สุดในวัดพระธาตุนะคะ เศียรพระนั่นเอง ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากวัดมหาธาตุนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าเราเดินทั่วแล้ว แล้วเราก็ถ่ายรูปในโซนที่เราต้องการแล้วที่จะมาในวันนี้ก็เลยแบบโอเคงั้นเราออกดีกว่าไปหาวัดเชิงบูรณะหรือเปล่าอีกวัดหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันอะ เราจะไปอีกวัดนั้นกันค่ะ ลืมบอกไปนะคะว่าเราจะไม่ขับจักรยานกันนะคะ เราไม่มี skill ในการขับขี่บนท้องถนนก็เลยกลัว ก็เลยจะเดินไปนะคะ เพราะว่าวัดมันไม่ได้อยู่ไกลกันมาก มันอยู่ใกล้ๆกันก็เลยจะเดินไป เพราะถ้าขี่จักรยานคืออาจจะถูกรถชนได้เลย เพราะว่าไม่เคยขี่แบบในท้องถนนแบบใหญ่อะ ขี่แค่เล็กๆ ไปค่ะ ไปวัดที่สองกัน หลังจากนั้นเราจะไปหาข้าวกินเพราะว่า <sighs> ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย มาถึงก็มาถ่ายรูปก่อน ไปกันค่ะ นี่อีกวัดหนึ่งค่ะ เราเดินมาแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน เดี๋ยวเที่ยววัดนี้เสร็จก็จะหาข้าวกินแล้วของกินเยอะมากเลยอะ มาถึงแล้ววัดบูรณะหรือเปล่า อ่านป้ายก่อน วัดราชบูรณะ วัดราชบูรณะ เป็นวัดที่สองแล้ว คือแบบ เราจะเก็บให้ครบทุกวัดเลยไหมเนี่ย อันนี้จะเป็นวิหาร โอ้ สวยมากเลยอ่ะ สวยจริงนะ ไม่อยากจะคิดเลยว่าคนที่แบบว่า วัดนี้สวยจริงทุกคน สวยมากแบบแนะนำให้มาถ่ายรูปเลยนะ แต่ถ้าเป็นกลางคืนน่าจะสวยกว่านี้แหละ แต่ตอนนี้มันเป็นกลางวันไง มันร้อน ร้อนมาก คนเดียวก็เที่ยวได้ค่ะ ถ่ายรูปเองได้ด้วย โอเค ตอนนี้ก็เราก็ถ่ายรูปเท่าที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเวลา 10:41 ก็คือแบบว่า ไปหาร้านนั่งกินอะไรก่อน ตอนนี้คือแบบว่าหิวน้ำมาก แล้วก็หิวข้าวมาก แล้วก็แบตโทรศัพท์ก็กำลังจะหมด เดี๋ยวขอไปชาร์จก่อนแล้วค่อยไปเที่ยววันที่3 บ๊ายบาย ไปแล้วนะ สวยจริงนะคะ แต่ว่ากลางคืนน่าจะสวยกว่าตอนนี้แบบว่าเขาติดไฟอะไรแล้วหรือเปล่า น่าจะสวยกว่านี้แหละ แต่ตอนนี้คือแบบว่า เอารูปแค่พอดีนะคะ เพราะว่า ร้อนมากเลยอะ ดูหน้าด้วย ดูหน้าแบบว่า ไม่ไหวแล้ว ไปหาอะไรกินกัน กินน้ำแล้วก็จะไป อีกวัดหนึ่ง ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวเดินเข้าไปในซอยตรงนู้น มันจะมีอีกวัดหนึ่ง น่าจะได้3วัดถึง4วัดแหละวันนี้ เพราะว่า เราต้องกลับบ้าน4 โมงเย็น โอเค เดี๋ยวไปหาร้านก่อน ตอนนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตรงข้ามกับวัด พระราช วัดที่ไปวัดที่2จำชื่อไม่ได้อีกละ ก็มากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ จะสั่งเป็นเกาเหลานะกับข้าว คือหิวมากตอนนี้ร้อนด้วย ร้อนมาก แต่ก็สนุกนะคะ วัดสวยจริง แต่ไม่รู้ว่าถ่ายรูปออกมาแล้วจะเป็นยังไง เพราะว่าถ่ายรูปเองคนเดียว เพราะว่าถ่ายรูปไม่สวย ขอบคุณค่ะ นี่คืออาหารในวันนี้นะคะ แกให้เยอะมาก ให้เยอะมากจริงๆ โอเค ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้ว ก็กำลังจะไปวัดที่สามนะคะ เป็นวัดพระรามหรือเปล่าที่มันอยู่ในซอยนี้ เราต้องเดินไปนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เช่าจักรยานตั้งแต่แรก เดี๋ยว ขอข้ามทางหน่อยนะคะ เรามันสายเดินอยู่แล้ว เดินเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก ไปกันค่ะ หมวกก็ไม่ได้เอามา ไม่มีอะไรเลย มีแต่ใจมาล้วนๆเลย โอ้ย เดิน เราก็มาถึงแล้วนะคะ วัดพระรามนะคะ ค่ะเราก็มาถึงคือ ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปไปแล้วนิดนึงที่วัดพระรามนะคะ ก็ไม่รู้จะถ่ายมุมไหนอีกอะ ตอนนี้ก็เลยนั่งคิดว่าเราจะกลับดีไหม เพราะเรา3วัดแล้ว แต่อีกใจหนึ่งก็อยากให้แบบว่า เที่ยวให้มันครบอะทุกวัดเลยอะอยู่ในโซนมันอะ อีกประมาณ2วัดมั้ง แต่ก็ เหนื่อยอะขี้เกียจแล้วร้อนอะก็เลยคิดว่า น่าจะไม่ได้ครบอะน่าจะแค่3วัดพอวันนี้ รอบหน้าเขาว่ากันใหม่ รอบนี้เอาแค่3วัด โอเค เดี๋ยวก็จะกลับแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:43 น.ก็จะไปถ่ายรูปอีกนิดนึง แล้วก็ จะกลับแล้ว ร้อน สรุปก็คือเราจะไปอีกวัดหนึ่งนะคะ เป็นวัดที่4คือวัดพระศรีสังเพชรหรือเปล่าไม่รู้ที่อยู่ใน list อะมันเป็นวัดที่10ที่เขาเขียนไว้ในแผนที่เที่ยวอยุธยานะคะ เราจะไปกัน แต่คิดว่าน่าจะเดินเข้าไปน่าจะลึกอยู่ละ น่าจะไกลอยู่แหละ นี่แหละของคนไม่ปั่นจักรยานนะ เดินอย่างเดียว เหนื่อย ไปกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากวัดพระรามเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไป กันต่อที่วัดที่สี่วัดพระศรีสรรเพชญ์หรือเปล่าหนูไม่แน่ใจนะ ถ้าพูดผิดพูดถูกพูดไม่รู้เรื่องก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดพระศรีสรรเพชญแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่เข้าไปนะคะ เราจะไปไหว้พระกันก่อนที่โบสถ์นี้ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่นะไปไหว้ก่อน แล้วก็ตอนที่เราเดินเข้ามานะมีน้องเขา แนะนำให้เอาช้างมาถวายด้วยนะคะ ก็เลยซื้อมาตัวละ100 บาท โอเคเดี๋ยวไป ไหว้พระกันก่อน ตอนนี้เราก็ไหว้พระเสร็จขอพรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไป วัดพระศรีสรรเพชญกันต่อ ร้อน นี่แหละข้อเสียของการแบบว่าไม่เอาหมวกมาด้วย มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ไปค่ะ ไปกันต่อ ถ้าพูดถึงก็คือแบบ เป็นวัดที่ใหญ่มากเลยนะคะ พระศรีสรรเพชญเนี่ย แบบสมัยก่อนคงจะแบบว่า จะสวยมากเลยอะ ขนาดตอนนี้ที่มาดูก็คือยังแบบว่ายังสวยอยู่เลย เป็นสมัยนั้นคงจะแบบว่า สวยมาก ก็ไม่รู้จะไปถ่ายตรงไหนแล้วนะคะ ร้อนมากเลย วัดพระศรีสรรเพชญนะคะ ถ้าเราเดินมาข้างหลังอะมันจะมีประตูเล็กๆ ไปนี้ ประตูนี้ เราสามารถเดินทะลุออกมาได้นะคะ มันจะเป็นเขตของ วังโบราณนะคะ วันนี้ก็ แฮปปี้มาก ได้มาเที่ยวแล้ว สมใจอยาก ตากแดด <sighs> สงสัยจะเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่า เหนื่อย ร้อน จะกลับแล้ว สนุกนะ แนะนำให้มาเที่ยว ให้มีเพื่อนมา ถ้าใครมีเพื่อนก็ให้มีเพื่อนมา แต่ถ้าใครไม่มีเพื่อนก็มาคนเดียวได้ ไม่มีปัญหา ถ้าใครที่มีความสามารถในการขับขี่ก็ เช่ามอไซค์ เช่าจักรยาน แต่ถ้าใครไม่มีความสามารถแบบ นุ่นเนี่ย ก็ให้เดิน <laughs> เดินเอา ก็วันนี้ก็ คงต้องจบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อาจจะพูดผิดพูดถูก พูดไม่ชัด พูด ไม่ดีหรือพูดไม่เป็นก็ขอโทษขออภัยด้วย ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์ดูขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย